ผมพาไปดูบ้านผีสิงนะครับ ที่นี้เข้าฟรีนะ ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไง จะกรี๊ดไหมเนี่ย เอามาพาไปดูบ้านผีสิงกัน ก่อนอื่น เราจะพาเข้ามาดูบ้านผีสิงนะครับ
มันน่ากลัวจริงเหรอ
ห้ามทุบผี
น่ากลัว
ตอนนี้มันมืดแล้วอ่ะ จะเข้าบ้านผีสิง
น่ากลัว
นี่นี่เจอผีแล้ว เฮ้ย มันไม่ใช่ ไอ้นี่ มันมาไอ้นี่ไอ้นี่ตกใจ ไอ้นี่ตกใจ ไอ้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากกระชากหัวผี
โอ้ยทางทางเดินมันจะแคบอ่ะ
ร้อนว่ะ
ไอ้นี่
หันหัวให้ผี
มันก็แคบ โอ้ ตาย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  เออ อ่ะกระดึบกระดึบได้บายดีไหมอ่ะ ตัวเอง ตัวเองบายดีไหม กระดึบกระดึบ อย่าอย่าหันหัวให้ผี
อะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
ไอ้เดี๋ยว เดี๋ยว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 แหมพี่เป้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมีใครด้วยเห็นใครด้วย ตายตายร้อนร้อนร้อน
ร้อนเปิดแอร์หน่อย อย่าหันหัวให้ผี
ตาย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 
ผีกระแทกหัวเลย
เฮ้ย เฮ้ย กระสือกระสือ เออ <laughs> สนุกดีอ่ะ สนุกดี สนุกดี โอเคเลยอ่ะ เข้าฟรี มันทำให้ปีความตื่นเต้น ช่วงหนึ่งอะโอเค ยอดเยี่ยม